และปิดท้ายด้วยคอนเสิร์ตที่ทำให้คนดูขนลุกด้วยความประทับใจ เมื่อ RS เนรมิต Big D2B ให้กลับมาพบปะกับแฟนๆ อีกครั้ง
ทำเอาแฟนคลับที่ยังรักและคิดถึงหนุ่มๆ D2B ได้ดีใจกันอีกครั้งที่ได้เห็น 3 หนุ่มบิ๊กแดนบีมกลับมารวมตัวบนเวที โดย RS ทุ่มทุนสร้างเทคนิคโฮโลแกรมเนรมิตให้หนุ่มบิ๊กที่เสียชีวิตไปตั้งแต่เมื่อ 7 ปีก่อน ได้กลับมามีส่วนร่วมในคอนเสิร์ตใหญ่อีกครั้ง โดยด้านล่างของเวทีก็ยังมีคุณพ่อและคุณแม่ของเขามาร่วมรับรู้ถึงพลังรักที่แฟนๆยังมีต่อลูกชาย ซึ่งจากงานนี้ยังมีหลายกระแสกล่าวถึงเหตุการณ์ที่ทำเอาแฟนๆใน Impact Arena ถึงกับอึ้ง เมื่อมีเสียงไมโครโฟนหอนในท่อนที่จะต้องเป็นเสียงร้องของหนุ่มบิ๊ก จนทำเอาสองหนุ่มแดนบีม ถึงกับหันมองหน้ากันเลยทีเดียว แม้จะเป็นแค่ความบังเอิญ หรือเกิดจากความขัดข้องของอุปกรณ์ แต่คอนเสิร์ตนี้ก็สร้างความประทับใจให้กับคนรัก D2B นับหมื่นที่ร่วมชม ได้กลับบ้านอย่างมีความสุข
แล้วกลับมาพบกับ EX ที่คัดข่าวเด่นเค้นข่าวฮอตมาเสิร์ฟด่วนแบบม้วนเดียวจบได้ใหม่พรุ่งนี้ก่อนข่าวค่ำสวัสดี